สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับทรายกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทรายจะมาแชร์ประสบการณ์การโดนแฮกเพจและกู้คืนเพจได้ภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของทรายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ประสบการณ์การโดนแฮกเพจของทรายคือการที่ทรายโดนจริงและกู้คืนเพจได้เองจริง ๆนะคะ ก็เป็นประสบการณ์โดยตรงเลยที่ทรายโดนมากับตัวนะคะ ก็เลยจะมาบอกเล่าเหตุการณ์นี้ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ก็คือรูปแบบการโดนแฮกเพจเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมาก ซึ่งมันจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆ อะไรเกิดขึ้นในเฟซเป็นการอัปเดตของเฟซมันทุกปีอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะโดนข้อบกพร่องต่างๆ ในเนี้ยมาทำให้เราโดนแฮกได้นะคะ ซึ่งวิธีที่คนโดนแฮกกันเยอะที่สุดของทรายที่ทรายเคยเจอมาก็คือ การโดนแฮกจากเฟซส่วนตัวของเราที่เป็นแอดมินของเพจอยู่ ซึ่งการแฮกอันนี้คือเขาจะเข้าจากเฟซส่วนตัวเรา แล้วก็เข้าไปลบแอดมินต่างๆ ผู้ดูแลต่างๆในเพจ แล้วก็แก้ไขเอาตัวเขาเข้าไป ซึ่งการโดนวิธีนี้คนจะโดนเยอะที่สุด โดยการที่แบบเฟซส่วนตัวเราตั้งรหัสผ่านง่าย มีอีเมลที่บอกคนอื่นไว้อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้แฮกผ่านวิธีนี้ง่ายที่สุดนะคะ แต่วิธีที่ทรายโดนนะคะ ก็คือวิธีการ ดึงเพจของทรายที่ทรายดูแลอยู่เนี่ยเข้าไปใน Facebook Business Manager ของคนที่จะแฮกเพจเรานะคะ ซึ่งวิธีนี้เขาจะไม่ได้แฮกจาก Facebook ส่วนตัวผู้ที่เป็นแอดมิน แต่เป็นการ พูดคุยติดต่อเพื่อให้ดึงเพจที่เราดูแลอยู่เนี่ยเข้าไปใน Facebook Business Manager ก็คือตัวจัดการธุรกิจของ Facebook ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ในช่วงที่ทรายกำลังโดนนะคะ วิธีนี้คือวิธีที่ทรายโดน แล้วมันก็ยังมีวิธีอื่นอีกเช่นการ phishing นะคะ คือการเหมือนสร้างหน้าเว็บปลอมขึ้นมาให้เรา กรอกอีเมลกรอกรหัส Facebook เข้าไปอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราก็จะโดนแฮ็กจากการเฟซส่วนตัวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นวิธีที่แบบ สร้างหน้าเว็บปลอมขึ้นมาให้เรากรอกเข้าไปนะคะ วิธีของทรายก็คือเป็นวิธีการที่ ดึงเพจของเราเข้าไปอยู่ในตัวจัดการธุรกิจของคนที่จะแฮ็กเพจเรานะคะ ใครที่โดนวิธีนี้ก็ลองมาดูกันว่าวิธีการที่เราจะกู้คืนเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวทรายก็จะขอเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มที่ทรายโดนว่าเป็นยังไงเนาะ ก็เริ่มต้นเรื่องเลยของทรายเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าเพจทรายเนี่ยมีการทำงานกับชาวต่างชาติอยู่แล้ว เคยไปทำงานต่างประเทศดีลงานกับเพจต่างๆ เว็บต่างๆ ที่เป็นแบบ international หลายประเทศมากที่ทรายดีลคือแบบฮ่องกงไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยคือมีเยอะมากการสัมภาษณ์ต่างๆ แบบแคนาดานู่นนี่นั่นคือมีเยอะมากทรายก็เลย ค่อนข้างคิดว่าตัวเองอ่ะมีประสบการณ์ในการพูดคุยงานกับชาวต่างชาติมาพอสมควร แล้ว เกริ่นวันที่นะคะ วันที่ 11 พฤษภาคม มี inbox message เข้ามาในเพจติดต่องาน แต่ภาษาที่ใช้ในการติดต่อเนี่ย เป็นภาษาสเปนนะคะ เท่าที่ทรายรู้ ข้อแรกที่ทรายแบบเอ๊ะเอ๊ะแล้วอะนะเป็นภาษาสเปน แล้วก็คือเขาก็ทักมาคุยว่าเขาอะอยากลงโฆษณาในเพจเราให้โดยการให้เราอะแชร์โพสต์จากเว็บไซต์ของเขา แล้วทรายก็ลองแบบดูเข้าไปดูเว็บไซต์ของเขาว่ามันคือเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเว็บไซต์ที่เขาเสนอเรามา มันเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการ DIY ของแบบประดิษฐ์ของเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทรายคิดว่า มันเป็นคอนเทนต์ที่เชื่อมโยงกับเพจทรายได้ เพราะทรายก็เป็นการแบบทำชุดคอสเพย์ DIY คล้ายๆกันทรายก็ว่าคอนเทนต์มันเชื่อมโยงกันนะ มันสามารถทำงานด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็คุยกันดีลกันว่าเขาจะให้ ค่าแชร์โพสต์เราเนี่ยโพสต์ละประมาณ 500 US ซึ่งตีเป็นเงินไทยอ่ะจะประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อโพสต์ แล้ววันหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าเราสามารถแชร์ได้ 5-10 โพสต์เลยทรายก็คิดว่าวันหนึ่งมันก็ได้เยอะอยู่นะอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็คอนเทนต์มันก็ไม่ได้น่าเกลียด แล้วมันก็เชื่อมโยงกับเพจเราได้ target คนในเพจเราก็คือชอบดูอะไรแบบนี้อยู่แล้วทรายก็คิดว่าก็โอเคก็สนใจก็ลองพูดคุยกับเขา เขาก็บอกโอเค ถ้าคุณต้องการที่จะทำเราก็จะต้องมีการแบบยืนยันเพจว่าแบบ เพจนี้จะเข้ากับเขาโดยการแบบ เขาจะส่งลิงก์มาให้เราไปกรอกประวัติว่าเราชื่อเพจอะไรดูแลเพจไหนอยู่อะไรอย่างเงี้ยจะใช้เพจนี้ในการลงโฆษณาของเว็บเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีลิงก์หนึ่งส่งมา ซึ่งลิงก์เนี้ยกดเข้าไปปุ๊บอะทรายก็เช็คแล้วนะว่ามันคือเว็บจริงหรือเว็บปลอม มันคือเว็บจริงทุกคนหน้าตาคือเป็นของ Facebook เลยแต่มันเหมือนเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Facebook ในช่วงเวลานั้นที่เพิ่งเปิดใหม่ก็คือตัวจัดการธุรกิจ Facebook Business Manager นะคะซึ่งตอนนั้นน่ะทรายไม่มีความรู้เกี่ยวกับ Facebook Business Manager เลยแต่ทรายก็รู้ดูจากคร่าวๆว่ามันคือหน้าเว็บจริงๆนะคะทุกคน ทรายก็เลย กดเข้าไปแล้วก็จัดการ ดึงเพจของทรายอะที่ทรายดูแลอยู่ก็คือ framsook lek lek ลงไปในตัวจัดการธุรกิจของเขาใน บทบาทในเพจของทรายอะมันจะขึ้นเป็นแบบ เจ้าของเพจทุกคนเจ้าของเพจในที่เนี้ยมันจะขึ้นเป็นเขียนว่า sponsor ad ในที่เนี้ยของทรายที่ทรายโดนอะนะมันขึ้นว่าเจ้าของเพจขึ้นเป็นหน้าจอว่างเปล่าที่ไม่มีรูปแต่เขียนว่า sponsor ad ทรายก็คิดว่ามันคงเป็นการ เป็นสปอนเซอร์อะคิดว่าคงเป็นแบบการลงโฆษณาอย่างหนึ่งในเพจในอะไรอย่างเงี้ยทรายก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรพยายามจะลบบทบาทตัวเนี้ยออกจากเพจแต่ก็คือลบไม่ได้นะทุกคน ทรายลบไม่ได้ทรายก็มันลบไม่ได้คงก็คือทำอะไรไม่ได้ทรายก็ปล่อยไป ผ่านหลังจากนั้นมาประมาณแบบ วันสองวันนะคะทุกคนเริ่มมี การแชร์โพสต์แปลกๆเข้ามาในเพจทรายก็เลยเข้าไปดูในบทบาทผู้ดูแลเพจอีกทีนึงปรากฏว่ามี แอดมินคนอื่นเพิ่มเข้ามาที่เราแบบไม่รู้จัก ทรายก็เลยรีบลบแล้วทรายก็คิดว่ามันต้องมาจากไอ้ sponsor ad ตัวเนี้ยที่ขึ้นว่าเป็นเจ้าของเพจแต่ทรายก็ทำอะไรไม่ได้ทุกคนทรายก็ลบมันออกไปไม่ได้อยู่ดีลบได้แค่แอดมินคนที่เพิ่มเข้ามาใหม่แค่นั้นหลังจากนั้นก็คือทรายก็ใช้ชีวิตต่อมาดำเนินเพจต่อมาเรื่อยๆหลังจากลบวันนั้นไปจนมาถึงวันที่ 21 พฤษภาคมจากวันแรกที่ทรายกดผ่านมาประมาณ 10 วันทุกคนที่เป็นแอดมินในทีมของทรายเนี่ยโดนลบออกจากเพจหมดทุกคนแล้วทรายก็เข้าเมลเพื่อเช็คปรากฏว่ามีเมลเข้ามาตอน 5 ทุ่มครึ่งประมาณนั้นนะคะว่า คุณได้ถูกตัดออกจากบทบาทในการดูแลเพจ framsook lek lek แล้วซึ่งทุกคนโดนเหมือนกันหมด แล้วทรายก็แบบคือตอนเนี้ยที่รู้วันเช้าของวันที่ 22 เนี่ยทรายเข้าเพจไม่ได้แล้ว แล้วก็คือเข้าไปดูในเพจเนี่ยก็คือแบบ ดูได้เพจยังอยู่นะทุกคนแต่เราไม่สามารถทำอะไรกับเพจได้เลย คำแนะนำจากพี่ๆแอดมินเพจอื่นๆว่าแบบลองไปแจ้งความที่ปอท.ดูไหมว่าเราโดนอะไรยังไง เช้าวันนั้นทรายก็เลยรีบตั้งสติแล้วก็ออกไปแจ้งความที่ปอท.นะคะปอท.นะคะคือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะคือเขาก็จะช่วยดูแลคนที่แบบทำความผิดในเรื่องแบบโซเชียลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก็คือไปคุยอะไรเงี้ยว่าแบบยังไงทางเจ้าหน้าที่เขาก็เช็คให้ว่าเราโดนแฮ็กจากเฟซส่วนตัวหรือเปล่าเขาก็เช็คเอา เฟซเข้าเฟซแล้วก็เช็ค IP address ว่าได้มีการเข้าสู่ระบบจากที่ไหนที่ไหนบ้างซึ่งเช็คแล้วอะ สถานที่ที่เข้าก็คือเป็นของทรายหมดไม่มีของคนอื่นเข้ามาแทรกแซงในเฟซส่วนตัวที่เป็นแอดมินของเพจ framsook lek lek เลยซึ่งทรายก็เลยคิดว่าการที่ทรายโดนแฮ็กเพจครั้งนี้ไม่ใช่การโดนแฮ็กจากเฟซส่วนตัวนะคะเป็นการโดนแฮ็กจากที่ทรายเกริ่นไปครั้งแรกก็คือดึงเพจเข้าไปในตัว Facebook Business Manager ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีการใหม่ที่ทางปอท.เองก็ยังไม่เคยเจอเคสแบบนี้เหมือนกัน ทางเขาก็เลยลงบันทึกประจำวันไว้ให้ก่อนระหว่างที่ทรายไปที่ปอท.เนี่ยก็มีนักข่าวพี่นักข่าวนะคะชื่อพี่อ้วนเขาก็แบบมาคอยช่วยทำข่าวลงเพจต่างๆคือมันกลายเป็นข่าวใหญ่ที่คนให้ความสนใจว่า เพจหลักแสนอะโดนแฮ็กไปด้วยวิธีการใหม่อันนี้ที่ยังไม่เคยมีใครทำลงไปในโซเชียลว่ามันคือวิธีการอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยแบบลงข่าวเยอะมากไทยรัฐคมชัดลึกเอ็มไทย TNN คือแบบลงเยอะมากเลยนะคะก็เลยแบบเป็นข่าวดังขึ้นมานะคะก็เลยทุกคนก็เลยแบบติดตามกันว่าทรายจะได้เพจเนี้ยคืนไหมซึ่งต้องบอกเลยว่าเพจเนี้ยเป็นช่องทางหลักในการทำอาชีพของทรายด้วยอ่ะซึ่ง มันเป็นเหมือนเครื่องมือทำมาหากินของทรายอ่ะทรายแบบ ถ้าเสียมันไปคือการทำใหม่มันยากมากๆอะทุกคนทรายก็เลยแบบต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทรายอะได้เพจนี้คืนนะคะ ก็หลังจากแจ้งความเสร็จเรียบร้อยก็กลับมารอดูสถานการณ์ว่าจะเป็นยังไง แต่ทางพี่ๆตำรวจที่อยู่ในปตทก็ยัง ช่วยจดIP account ต่างๆ คอยดูให้อยู่ว่าจะมีใครเข้ามาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ดูสถานการณ์ต่อไป ซึ่งระหว่างเนี้ยที่ทรายไปแจ้งความลงข่าวต่างๆ จะมีคนทักมาอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นบุคคลที่แบบ นิรนามอะทุกคน รูปโปรไฟล์ก็ไม่มีชื่อก็เป็นแบบชื่อแปลกๆ ภาษาแปลกๆก็เข้ามาบอกว่า เขาอะสามารถช่วยเราได้นะ เขาทำงานอยู่กับ Facebook ที่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ย สามารถช่วยเรากู้คืนเพจได้ แต่มีค่าใช้จ่าย ในทีมของเขาที่จะต้องทำประมาณ 3,000 US หรือ 1,000 US 1,000 US คือตีเป็นเงินไทยประมาณแบบ 30,000 บาทกลมๆนะคะ ประมาณนั้น แต่ก็พูดคุยกับเขาไป แต่เราก็ยังไม่ได้ตกลงกับเขานะ ว่าเราจะให้เขาช่วยอะไรเงี้ย เราก็แค่คุยไป แต่เราไม่ได้ตกลง ก็เวลาผ่านไปก็มีลูกเพจคนหนึ่งแชทมา ส่งลิงก์มาบอกว่าเนี่ยมีเพจของน้องคนหนึ่งชื่อน้องลิชชี่ อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยเขาเคยโดนวิธีนี้เหมือนกัน แล้วเขาก็ได้ทำบทความไว้ว่าแบบเขาแก้ยังไงยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนพ่อของน้องลิชชี่เนี่ยเขาก็เป็นเหมือนพวกโปรแกรมเมอร์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขียนบทความไว้ ก็จะมาเริ่มขั้นตอนแรกกันนะคะ ที่คุณแม่น้องลิชชี่แนะนำมาก็คือจะเป็นลิงก์ Help Contact กับ Facebook โดยตรงเลยทรายก็กดเข้าไปในลิงก์นี้เดี๋ยวทรายจะทิ้งลิงก์เนี้ยไว้ให้ใน description ใต้คลิปนี้นะคะว่าแบบใครโดนก็คือมาส่งเรื่องที่ลิงก์นี้ทรายก็กดที่ลิงก์นี้ไปปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าต่างเกี่ยวกับว่าเขียนกับว่าแบบฉันประสบปัญหาในการเข้าถึงเพจของฉัน คือเหมือนเรา เข้าถึงเพจที่เราเคยดูแลไม่ได้นะคะเราก็จะกดส่งเรื่องนี้ไป แล้วมันก็จะขึ้นให้เราเลือกว่าแบบเราเคยเป็นแอดมิน คือถ้าเราเคยเป็นแอดมินเพจไหนอ่ะ มันจะขึ้นเพจมาให้เลือก ซึ่งทรายเป็นอยู่ประมาณ2เพจอะไรเงี้ย เพจเสื้อผ้าทรายด้วยกับเพจ framsook lek lek อะไรเงี้ยทรายก็เลือกว่าทรายเคยเป็นแอดมินของเพจ framsook lek lek แล้วก็ส่งเรื่องไปนะคะ ทีนี้พอส่งเรื่องไปเราก็ต้องรอทาง Facebook เขาติดต่อกลับมาทางกล่องข้อความสนับสนุนเนี่ยทรายก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนกัน จริงๆแล้วมันจะขึ้นแจ้งเตือนเลยแหละว่ามีทาง Facebook Contact กลับมานะคะ ก็คือระหว่างที่ส่งเรื่องไปเนี่ยทรายก็ต้องรอ ในวันที่ 2 ที่ทรายส่งเรื่องไปนะคะ ก็คือ Facebook ก็ตอบกลับมาในวันรุ่งขึ้นก็คือวันที่ 23 ก็คือวันที่ 23 เนี่ยทรายเขาตอบกลับมาตอนเช้านะคะทรายก็ได้ทำการเตรียมเอกสารร่างเอกสารเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่าก็คือเขาจะมีเอกสารแผ่นหนึ่งให้เราร่างว่า เราเป็นเจ้าของเพจนี้นะ มีแอดมินกี่คนแอดมินคนนี้ทำหน้าที่อะไรเราทำหน้าที่อะไรอะไรอย่างเงี้ยอธิบายไปให้ละเอียด แล้วก็พูดถึงวิธีการที่เราโดนแฮ็กว่า เราเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังอ่ะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ต้อง มีข้อความยืนยันด้วยว่าแบบ เอกสารฉบับนี้ที่เขียนขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเป็นความจริงทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแพลตฟอร์มมาให้ว่าเราอะต้องใส่อะไรลงไปบ้าง ที่สำคัญคือเอกสาร ตัวนี้ต้องมีการรับรองจากทนายนะคะ ที่มีสัญลักษณ์โนตารี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์แบบ international ทุกคนเป็นตาประทับสีทองนะคะ คือ เป็นสัญลักษณ์ที่แบบยอมรับกันทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ ก็เอกสารยืนยันตัวตนต่างๆ ที่เขาต้องการ ซึ่งวันนั้นอะทรายก็ได้ แล้วก็ไปหาพี่ทนายเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง แล้วก็ได้เป็น ตัวสแตมป์ตัวยืนยันตัวนี้มา ซึ่งตรงนี้ขั้นตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามีค่าใช้จ่ายนะคะก็แล้วแต่ว่าทนายแต่ละคนจะคิดยังไง ทรายก็ได้เอกสารมาเสร็จเรียบร้อย สแกนส่งกลับไปให้เขาภายในวันนั้นเลย หลังจากที่ทรายส่งเอกสารไปไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะคะทรายก็ได้รับข้อความจาก Facebook ในกองสนับสนุนว่าเขาได้พิจารณาคำร้องขอของทรายแล้ว และได้ตรวจสอบเอกสารต่างๆที่ส่งไปยืนยันแล้ว เขาก็คือให้ผ่านนะคะ แล้วเขาบอกว่าตอนนี้ได้เพิ่ม Facebook เบญจพรเจษฎาการเข้าไปเป็นผู้ดูแลเพจ framsook lek lek แล้ว ให้เรารีบเข้าไปตรวจสอบ หลังจากที่เราได้เข้ากลับไปเป็นแอดมินแล้วเนี่ย เราต้องรีบกลับเข้าไปในผู้บทบาทผู้ดูแลเพจ และรีบลบมันออกจาก แอดมินเพจของเรา หลังจากที่ทรายเข้าเพจตัวเองได้นะคะทรายไปเจอแอดมินที่อยู่ในเพจ ว่ามีใครบ้างทรายไปเจอไอ้คนนึงมันก็คือคนที่ทักมาหาทรายในวันแรกที่ทรายโดนแฮ็กว่าแบบ ฉันจะช่วยคุณในการแบบกู้คืนเพจให้ที่มีค่าที่เรียกค่าใช้จ่ายทราย 30,000 ที่ทรายไม่ได้ตกลงไป ทรายถึงบางอ้อว่าอ๋อ ทำไมมันถึงกล้าพูดว่ามันจะสามารถกู้เพจเราคืนได้มันบอกว่ามันทำงานร่วมกับ Facebook มันไม่ใช่อ่ะมันคือคนที่แฮกเพจเราไปแต่จะมา คืนเพจให้เราแต่ต้องแลกกับมันด้วยเงิน 30,000 บาททุกคนทรายแบบจะโกรธมากทรายแบบ จะทำยังไงกับมันดีอะไรอย่างเงี้ยสุดแล้ว ทรายก็รีบลบมันออกก่อนเลยอย่างแรกแล้วเขาก็บอกว่าวิธีการที่จะทำให้เราไม่โดนแฮ็กแบบนี้อีกแล้วอ่ะก็คือเราต้องสร้าง Facebook Business Manager ของเราขึ้นมาเองคือตอนที่เราโดนแฮ็กเนี่ยเราเอาเพจเราไปเข้าใน Facebook Business Manager ของมัน เราก็เลยโดนเราเลยต้องสร้าง Facebook Business Manager ของเราเองเนี่ยขึ้นมาใหม่แล้วดึงเพจเราเข้าไป เราก็เลยจะกลายเป็นเจ้าของเพจเองซึ่งตอนแรกอะที่ทรายโดนอะเจ้าของเพจอะเป็นของมันแล้วทรายก็เลยต้องสร้างเจ้าของเพจขึ้นมาใหม่ซึ่งเป็น framsook lek lek ของทรายเองนะคะก็คือก็รีบทำขั้นตอนนี้ให้เสร็จซึ่งแนะนำว่าคนที่จะ รู้ว่าจะต้องได้เพจคืนแล้วเนี่ยให้ไปสร้างตัว Facebook Business Manager รอไว้ก่อนเลยแล้วพอเราเข้าไปผู้ดูแลได้ปุ๊บลบมันออกปุ๊บดึงเพจเข้า Facebook Business Manager ของเราเลยจะดีที่สุดนะคะเพื่อป้องกันการโดนมันตลบหลังเราอีกรอบหนึ่งทุกคน แล้วหลังจากที่ทรายลบมันออกจากเป็นแอดมินมันก็ทักมาหาทรายเลยทุกคนมันทักมาอารมณ์แบบว่าแบบไม่ถึง10 นาทีนะทุกคนแบบว่า เฮ้ยเนี่ยเราอะเป็นคนกู้คืนเพจให้คุณนะทำไมคุณไม่โอนตังมาให้เรานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันบอกว่าที่คุณได้เพจคืนเนี่ยคือเขาอะเป็นคนทำให้ทรายแล้วทรายก็แบบยิ่งเดือดเข้าไปใหญ่ว่าแบบเนี่ยทำเองทุกอย่างส่งเรื่องไปหา Facebook ที่สิงคโปร์เองนู่นนี่นั่นคือแบบเดือดมากโมโหมากทุกคนพูดแล้วยังขนลุกเลยอะคือแบบ มันแบบมันหน้าด้านมากอะทุกคน หลังจากนั้นมาก็ยังมี ใครอีกหลายๆคนโดนเหมือนทรายและทรายก็ยังโดนอยู่นะคะก็ยังมี inbox จากชาวต่างชาติมาเยอะมากแบบอยากร่วมงานกับเพจคุณข้อเสนอ1โพสต์ต่อ 1,500 US นู่นนี่นั่นคือแบบข้อเสนอมันอะยั่วยวนจิตใจเรามากทุกคนแต่ด้วยความที่เรามีประสบการณ์แล้วมันทำให้เหมือนเรามีภูมิต้านทานอะทุกคนไม่ใช่ว่าจะเอาเงินมาล่อเราได้นะคะทรายคิดว่าเพจอื่นๆอาจจะโดนจากข้อเสนอตรงนี้ได้ง่ายนะคะพยายามคิดดีๆคิดเยอะๆทรายอะโดนทั้งเพจโดนทั้ง IG นะ IG ทรายโดนอะโดนแฮ็กไปอะมันลบรูปทรายหายไปครึ่งหนึ่งอะทุกคนแต่ทรายก็กู้คืนกลับมาได้แบบในเวลาแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ไม่เยอะแล้วก็เลยส่งเรื่อง Verify กับ IG ไปอะไรเงี้ยก็ได้คืนเหมือนกันโดนทั้ง IG โดนทั้งเฟซเลยจ้าทรายเนี่ยแบบซ้ำซ้อนมาก
ทรายก็เข้าใจแอดมินเพจทุกเพจเลยนะคะ กว่าเราจะคิดคอนเทนต์กว่าเราจะทำให้ได้ยอดไลค์ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแค่หลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสน มันก็คือเพจที่เราทำมันมาตั้งแต่เริ่มมาทุกคน แล้วมันอยู่ๆวันหนึ่งจะมีใครก็ไม่รู้มาเอาเพจของเราไปแล้วไปโพสอะไรก็ไม่รู้อะมันเสียใจนะกว่าเราจะได้มันขึ้นมาเนาะดีใจมากเลยที่ได้เพจคืนมานะคะ แล้วก็อยากแชร์ประสบการณ์และขั้นตอนการกู้คืนเพจให้คนอื่นๆได้ฟังกันเนาะเพราะเห็นหลายๆคนก็โดนเหมือนทรายกันเยอะมากเลยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆที่โดน ขโมยเพจไปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่โดนแฮกเพจเหมือนทรายให้กู้คืนได้กันทุกคนเลยนะคะยังไงก็ลิงก์ต่างๆเกี่ยวกับการเข้าไปส่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทรายจะลงไว้ให้ใน description ใต้คลิปนี้นะคะก็เข้าไปดูกันได้เนาะ
ใครที่โดนแฮ็กเหมือนทรายแล้วได้เพจคืนแล้วก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะคะว่าได้คืนภายในกี่วันทำวิธีนี้แล้วได้คืนจริงไหมอะไรเงี้ยก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ทรายไปแล้วค่ะบ๊ายบาย